อีลอน มัสก์นักธุรกิจชื่อดังนะครับถึงกับออกปากเลยทีเดียวนะครับว่าถ้าหากว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐสูงลิบลิ่วแบบนี้และธนาคารกลางสหรัฐไม่ปรับลดดอกเบี้ยลงมาอาจจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจสหรัฐแย่ลงอย่างรวดเร็วนะครับงานนี้ในมุมของนักวิเคราะห์ไทยมองเรื่องนี้ยังไงและยังมีโอกาสความท้าทายสำหรับนักลงทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับ beartai BRIEF พามาหาคำตอบนะครับกับดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรสวัสดีครับดร.พิพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ปัจจัยที่กดดันเศรษฐกิจสหรัฐถ้าไล่ดูมันมีอะไรบ้างครับ
ประเด็นที่1เลยเนี่ยก็คือเขาเนี่ยฟื้นออกมาจาก ช่วงโควิดนะหลังจากที่ปิดไปนานเนี่ยนะครับการฟื้นกลับมาเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจดีมาก นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยก็ต่ำสภาพคล่องก็เยอะนะครับการกระตุ้นทางการคลังก็มีเพียบเลยเพราะงั้นการใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันโอ้โหมัน พีคมากนะครับ
ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่บอกว่ากระสุนเริ่มหมดเพราะการกระตุ้นก็โดนดึงออกไปแต่ว่าเศรษฐกิจยัง
<chuckles>
carry on อยู่นะครับแต่คนก็มองว่าโอ้โหมันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้หรอกสุดท้ายมันก็ต้องแผ่วเพราะว่าด้วยไซเคิลของมันเองประเด็นที่2เนี่ยพอเศรษฐกิจมันดีเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเงินเฟ้อครับ
ครับ อ๋อ
แล้วเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยนะครับธนาคารกลางเนี่ยไม่ชอบเห็นงี้ไม่ได้ก็ขึ้นดอกเบี้ยเลย
อืม อืม
จากดอกเบี้ยเท่าศูนย์เนี่ยวันนี้ดอกเบี้ยเกิน 5% แล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นการกด demand
อืม
นะครับมันก็จะเป็นการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวด้วยตัวมันเองนะครับลองนึกภาพนะครับว่าสมมติผมอยากซื้อบ้านเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องไปกู้ใช่ไหมครับจากเดิมเนี่ยผมเคยกู้สมมติเมื่อก่อนเนี่ย 3% วันนี้ต้นทุนกู้เงิน 6% แล้ว
อืม
โหงั้นเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเพิ่มภาระเพิ่มขึ้น2เท่าอ่ะ
อืม
งั้นความต้องการก็อาจจะน้อยลงเพราะงั้นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มจะแผ่วลงถ้าเราไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยหลายคนใช้คำว่า rotating recession
อืม
คือจริงๆบางภาคส่วนเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยไปแล้วนะครับ
ครับ
อย่างภาคการผลิตเนี่ยถ้าเราไปดูอย่างตัว manufacturing activity manufacturing PMI ต่างๆเนี่ยก็คือดัชนีที่วัดกิจกรรมของภาคการผลิตเนี่ย
ครับ
มันติดลบมา 4-5 เดือนแล้วนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันยังไม่เข้าภาวะถดถอยเพราะว่าภาคอื่นเนี่ยคือภาคบริการตลาดแรงงานมันยังแข็งแกร่งอยู่
อืม
หรือแต่วันนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วว่าภาคการผลิตเริ่มแผ่วภาคการก่อสร้างเริ่มแผ่วแต่ว่า
ครับ
ภาคบริการกับแรงงานยังดีอีกสักพักถ้ามันแผ่วลงมามันก็ลากกันมาหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเริ่มเห็นสัญญาณเยอะขึ้นแต่ว่า
อืม อืม อืม
มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มองว่าถึงถ้ามันแผ่วเนี่ยหรือมันเข้าสู่
ครับ
recession เนี่ย มันน่าจะเป็น mild recession ยกเว้นอย่างเดียว ถ้ามันเกิดวิกฤตทางการเงินขึ้นมาก่อน
อืม
เพราะในอดีตเนี่ย
<chuckles>
เวลาเกิดวิกฤตใหญ่ๆเนี่ยมันมาพร้อมกับวิกฤตทางการเงินทั้งนั้นเลย
ครับ
และไอ้ดอกเบี้ยที่ขึ้นเยอะๆเนี่ยครับส่วนใหญ่มันมักจะเป็นตัวที่ไป trigger ทำให้ภาคการเงินเนี่ยเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่คงต้องจับตาดู
อืม
เพราะว่าพอเริ่มเห็นธนาคารสหรัฐอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นนำขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มีปัญหาเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้สภาพทางการเงินใช้ว่า financial condition เนี่ยมันเริ่มตึงตัว
อืม อืม
ธนาคารก็ไม่กล้าปล่อยกู้เยอะเพราะยังเสียวๆอยู่ตัวเองต้องเก็บสภาพคล่องไว้ใช่ไหมครับธนาคารแต่ละธนาคารก็ไม่กล้าทำธุรกรรมเพราะระหว่างกันเพราะไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าไอ้นี่มันจะอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม <chuckles>
แล้วก็ credit risk นะครับพวกสมมติจะปล่อยกู้อะไรกันระหว่างเนี่ยคนก็ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
การปรับดอกเบี้ยสูงขึ้นไปมากๆเนี่ยนะครับนักธุรกิจส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้น ไอ้การที่จะทำให้ดอกเบี้ยมันแบบเหมือนพึงพอใจทั้งฝั่งของนักธุรกิจเองทั้งฝั่งของบรรดานักการเงินเองนะฮะแบบไหนที่เหมาะสมสำหรับสหรัฐ
ปัญหาสำคัญคือเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยเพราะเงินเฟ้อมันสูง
อืม
นะฮะแล้วก็ อย่างถ้าไปดูดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันมีช่วงนึงขึ้นไป 8% เลยนะครับ
ครับอืม
8-9% แล้วทุกคนบ่นหมด
อืม
น้ำมันแพงค่าครองชีพแพงไข่แพงอาหารแพง
อืม
ใช่ไหมครับงั้นเฟดเนี่ยบอกว่าไม่ได้
อืม
เป้าหมายของธนาคารกลางเนี่ยคือการรักษาให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพแล้วก็อยู่ในระดับต่ำงั้นเป้าหมายโดยทั่วไปคืออยากเอาเงินเฟ้อเนี่ยลงมาอยู่ประมาณสัก
อืม อืม
2% ถามว่าแล้วดอกเบี้ยควรอยู่ระดับไหนล่ะ
อืม
เขาบอกว่าก็ควรจะ สูงพอที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันรู้สึกตึงตัว
อืม
แล้วเป็นแปลว่าอะไรนะครับวิธีการดูง่ายๆคือดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยควรจะเป็นบวก
อืม
งั้นเลยคิดง่ายๆเลยนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องสูงกว่าเงินเฟ้อที่ผ่านมานะครับที่ขึ้นจาก 0% ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เงินเฟ้ออยู่8นะฮะ
<chuckles> สูงไปอันนั้น
สูงไป
เออ
ระหว่างที่ขึ้นดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเนี่ยที่บอกว่านี้ขึ้นเร็วมากขึ้นมา5เนี่ย
อืม อืมอืม
วันนี้เงินเฟ้อก็ยังอยู่สัก 4-5% อยู่นะครับแสดงว่าวันนี้ดอกเบี้ยอยู่ใกล้ๆกับอัตราเงินเฟ้อนะครับวันนี้ถ้าถามว่าเทรนด์ของเงินเฟ้อเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ามันลดลงมาแล้วจาก8เนี่ยวันนี้มาเหลือ4เหลือ5แล้ว
อืม ครับ อืม
แต่สิ่งที่เขาอยากเห็นคือ2
<chuckles>
เพราะฉะนั้น
อืม
จะไป2ได้เนี่ยมี2ทางนะครับ
ครับผมยังไงครับ
เงินเฟ้อก็ต้องไหลลงมาเรื่อยๆหรือไม่ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่ออีก
โอ้
งั้นวันนี้เขาไม่อยากจะขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยมันทำให้มีอะไรแตกหักเสียหายเต็มเลยอย่างธนาคารก็ไปเกิดแบงก์รันเกิดมีปัญหาเต็มไปหมดใช่ไหมครับงั้นนี้เขาก็บอกว่างั้นเขาอยากจะเก็บดอกเบี้ยแถวๆนี้แหละสักประมาณ 5กว่าๆเนี่ย
อืม อืม ครับ อือฮึ
ไว้สักระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วรอให้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันไทเทนมันตึงมากขึ้นแล้วเงินเฟ้อมันจะลงมาเอง
อืม อืม
แล้วถึงจุดนั้นนะเขาถึงจะลดอัตราดอกเบี้ยลงมาได้
แล้วเรื่องของวิกฤตการธนาคารล่ะครับนักลงทุน overweight เรื่องนี้ไปเองหรือเปล่า
จริงๆถามว่า overreact ไหมเนี่ยก็คือมันเงินเขาใช่ไหม แล้วเหมือนกับเป็นเราเนี่ยถ้ารู้ได้ข่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวธนาคารนี้จะไม่อยู่เนี่ย
<chuckles> เออ
แล้วเรามีเงินฝากไว้นะ
รีบเอาออกมาก่อนเลย
แล้วถ้าต้นทุนในการเอาเงินออกมาเนี่ยมันไม่มีต้นทุนนะ
อืม อืม
ถอนก่อนดีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแบบถามว่า overreact ไหมก็อาจจะบอกว่า overreact แต่ก็เข้าใจได้ว่าเกิดจากอะไรใช่ไหมครับจริงๆผมจะเล่าให้ฟังงี้ครับปัญหา
อืม อืม
Bank run ในอเมริกาเนี่ยมันอาจจะบอกว่าไม่ใช่
อืม
bank run ปกติ
ครับ
นะเพราะว่า bank run ปกติเวลาเราพูดถึง วิกฤตธนาคารหรือ bank run เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรฮะส่วนใหญ่นึกถึงธนาคารที่ปล่อยกู้แบบไม่ระมัดระวังใช่ไหมครับ NPL สูง
อืม เหมือนตอนวิกฤตซับไพรม์อะไรประมาณนั้น
วิกฤตซับไพรม์หรือปี 97 ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นะครับที่ธนาคารปล่อยกู้อยู่ดี NPL ขึ้น
อืม
พอ NPL ขึ้นปุ๊บ ก็ขาดทุน
ครับ
ทุนที่มีก็นึกว่ามีเพียงพอก็ไม่เพียงพอพอไม่เพียงพอปุ๊บผู้ฝากเงินเดินมาถึงอ้าวธนาคารคุณมีทุนไม่พอนี่
อืม อืม
ก็ไปเข้าคิวกันถอนเงินใช่ไหมครับ
อืม
รอบนี้ใช่ไหมฮะวันนี้ธนาคารในสหรัฐนะครับปิดไปแล้ว4แห่ง
โอ้
นะครับแล้วก็ถ้ารวม CS Credit Suisse ที่ยุโรปด้วยก็จะเป็นบอกว่าโดนกระทบเป็นทั้งหมด5แห่ง
อืม
นะครับ ทั้ง5แห่งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่อง NPL เลยนะฮะ
อืมแล้วมันมีเรื่องอะไรฮะที่มันเป็นประเด็น
ประเด็นที่1เลย คือมันมาจากความเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแหละครับ
อืม
อย่าง Silicon Valley Bank ที่เป็นเหมือนกับตัวจุดชนวนเริ่มทุกคนเลยเนี่ยนะครับก็คือเขาเนี่ยนะครับเป็นธนาคารที่ service บริษัทสตาร์ทอัพ
อืม
นะครับใน 3-4 ปีที่ผ่านมาที่โอ้เงินล้นระบบใช่ไหมครับเงินเหลือเยอะเนี่ยคน raise fund ผ่าน venture cap เอาไปให้สตาร์ทอัพเยอะเนี่ยนะครับ
อืม
เงินฐานเงินฝากของธนาคารเนี่ยก็โตดีวันดีคืนเพราะว่าพอ venture cap raise fund ได้เอาไปให้สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพก็เอาเงินมาฝากกับธนาคาร
ครับ
นะครับงั้น balance sheet เนี่ยโตขึ้นเกือบๆ2เท่าในช่วง3ปีที่ผ่านมา
อืม
นะครับปัญหาบังเกิดครับวันที่เฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยสภาพคล่องเริ่มหาย
อืม
venture cap raise fund ไม่ค่อยได้
อืม
สตาร์ทอัพที่เคยได้เงิน นักลงทุนมาเติมเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เงินมาเติมแล้ว
เออ
สตาร์ทอัพส่วนใหญ่เป็นไงครับขาดทุนถูกไหมฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาไม่มีรายได้เขาเป็นสตาร์ทอัพเขามีแต่ค่าเช่าบ้านเขามีแต่
<chuckles>
ค่าจ่ายพนักงานติดลบหมดเขาเรียกว่า
อืม
cash burn
อืม
นะพอ cash burn เยอะๆแล้วไม่มีเงินมาเติมเนี่ย ไอ้เงินฝากที่เคยฝากไว้กับธนาคารเนี่ยมันก็เริ่มถูกถอนออกไป
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นใจไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับแค่
อืมเขาจำเป็นต้องใช้เงิน
ก็เงินมัน burn นะใช่ไหมครับงั้นฐานเงินฝากเขาก็เริ่มลดลงทีนี้ปัญหาที่มันเกิดคือในช่วงที่เขา
อืม
balance sheet เขาโตเร็วๆมากๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไปทำอะไรครับเขาไม่ค่อยปล่อยกู้เลยปล่อยกู้นิดเดียวเขาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล
ครับ เออ
พันธบัตรรัฐบาลตอนนั้นก็ดอกเบี้ยถูกมากได้แบบ 1% อะไรเงี้ยครับ
อืม
พอดอกเบี้ยขึ้นเร็วๆจาก 1% มันกลายเป็น 5% ไอ้พันธบัตรที่ถือตอนที่ซื้อตอนที่
เออ
1% เนี่ย
ครับ
พอดอกเบี้ย 5% เนี่ยมูลค่าต้องลดลงถูกไหมครับเพราะมันไม่น่าสนใจแล้ววันนี้ผมไปซื้อในตลาดผมหาบอนด์ที่จ่าย
อืม อืม
5% ได้
อะฮะ
งั้นมูลค่าทางตลาดของไอ้บอนด์ตัวเนี้ย มันลดลงแต่ถามว่าไอ้บอนด์ตัวเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
ถามว่าพันธบัตรรัฐบาลจะเบี้ยวอันนี้ไหมไม่เบี้ยวใช่ไหมครับงั้นมันเป็นการแบบการขาดทุนระยะสั้นในภาวะที่ดอกเบี้ยขึ้นถ้านะครับธนาคารเนี่ยสามารถทนได้นะครับไม่ต้องขายตัวเนี้ยถือจนครบอายุ
ไม่ อืม อืม
รัฐบาลก็จะเอาเงินมาจ่ายเท่ากับพาถูกไหมครับ
อืม
เพราะว่าสัญญากันไว้100 บาทเนี่ยวันนี้ราคาตลาดอาจจะเหลือ80 แต่ถ้าถือจนครบอายุเนี่ยมันก็กลับมา100เหมือนเดิม
ครับ อืม อืม
ปัญหามันเกิดตอนที่สตาร์ทอัพมาขอถอนเงินเรื่อยๆเนี่ย
อืม
พอเงินฝากลดลงไปเรื่อยๆคนนี้เขาต้องถูกบังคับให้ต้องขาย
ครับ
พอบังคับให้ต้องขายก็ต้อง realize ขาดทุนทันที
อืม
ไอเนี้ยปัญหาบังเกิดตรงเนี้ยแล้วก็พอ
อืม
ธนาคารประกาศว่ามีการขาดทุนเพราะขายพันธบัตรรัฐบาลทิ้งก็ต้องขอเพิ่มทุน
อืม
นักลงทุนก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารเนี่ย
อืมตกใจอีกอืม
ตกใจพอมาเปิดดู ทุนมีอยู่ 16,000 ล้านนั่งทับขาดทุนอยู่
อืม
15,000 ล้าน
โอ้โห
ทุกคนขายพร้อมกันทำให้เกิดโทษมาขอถอนเงินพร้อมกันเกิดภาวะ
อืม
bank run โดยที่ไม่ได้มีเรื่องประเด็นเรื่อง asset quality งั้นประเด็นที่1เนี่ยคือ trigger โดยความเสี่ยงของอัตรา ดอกเบี้ยซึ่ง
ครับ
มีการบริหารจัดการที่ไม่ได้ดีนักประเด็นที่2เนี่ยมันทำให้ปัญหาเนี่ยมันซ้ำเติมก็คือ ฐานเงินฝากเขาเนี่ยมันกระจุกตัว มันมีแต่บริษัทสตาร์ทอัพทั้งนั้นเลยแล้วแต่บริษัทเนี่ยมีเงินสัก5ล้าน10ล้านอยู่ในธนาคาร
อืม อืม
พอคนนึงบอกว่าเฮ้ยไปเถอะทุกคนดูตัวเลขเดียวกันถอนเงินพร้อมกัน
อืม
ใช่ไหมฮะวันเดียวนะครับ Silicon Valley Bank เงินหายไป 40,000 ล้าน
โอ้โห
บทเรียนที่สำคัญของธนาคารนี้ก็คือการมีฐานเงินฝากที่ไม่กระจายตัว
อืม
อันถัดมาเนี่ยบทเรียนที่สำคัญคือ digital banking นะฮะ
อืม
สมัยก่อนถ้าเราพูดถึง bank run เรานึกถึงอะไรฮะนึกถึงคนไปเข้าคิวต่อคิวขอถอนเงิน
ใช่ อือฮึ
วันนี้มันอยู่ในมือถือกดตุ๊กตุ๊กตุ๊กหมดเกลี้ยงใช่ไหมฮะแล้วก็เจอมาโซเชียลมีเดียอีกโหทุกคนบอกว่าเฮ้ยแบงค์นี้มันแย่ทุกคนวิ่งไปถอนหมดเลย
อ๋อกดทีก็ออกแล้วอืม อืม
บทเรียนที่สำคัญอันที่3นะครับก็คือหลายคนมองย้อนหลังกลับไปเนี่ยธนาคารหลายแห่งเนี่ยไม่ได้รับการตรวจสอบดูแลที่เหมาะสมอย่างเงี้ย
อืม อืม
มัน trigger โดยดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้าทำ stress test ยังไงก็ต้องเจอก็ต้องไปบอกให้เขาเปลี่ยนพอร์ตหรืออะไรแล้วแต่บังเอิญว่าเขาเป็นธนาคารที่ไม่ได้ใหญ่มากธนาคารขนาดกลาง
อืม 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 ครับ
นะครับงั้น ก็อาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับงั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับทั้งระบบธนาคารเนี่ยสำคัญสุดเลยคือความเชื่อมั่น
อืม
พอความเชื่อมั่นมันหายปุ๊บเนี่ยมันวิ่งเลย นะวันนี้ถ้าถามว่าสถานการณ์เป็นไงก็ต้องบอกว่า
อืม
ก็ยังมีบางคนที่ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นเยอะมากงั้นสถานการณ์คล้ายๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อาจจะเกิดขึ้นกับธนาคารอื่นอีกก็ได้
อืม
แต่ธนาคารขนาดใหญ่ในสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยฮะ
อืม
ธนาคาร10แห่งของสหรัฐเนี่ย มีธนาคารทั้งสหรัฐนะครับมีประมาณ 4,000 แห่งนะ
อืม
แต่แค่10อันแรกเนี่ยถือ asset อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของระบบธนาคารทั้งหมดโอกาสที่จะมีปัญหาต่อเนื่องเนี่ยอาจจะยังมีอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าระบบเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ได้มีปัญหา
ถ้าพูดถึงตัวผู้นำล่ะครับประธานาธิบดีแนวไหนหรือว่ามาจากพรรคไหนเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเติบโตได้มากกว่ากันครับ
ครับ คือโดยทั่วไปนะครับ
อือฮึ
Republican เนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลที่ pro ภาคเอกชน
ครับ
ที่รัฐบาลเดโมแครตเนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลที่ชอบรัฐบาลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เน้นช่วยเหลือ welfare ชนชั้นกลางอะไรต่างๆแต่ว่าช่วงนี้ผมว่าปัญหาของสหรัฐที่คนดูกันเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างที่เราคุยกันนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะ
อืม อืม อืม
นะครับที่ดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีปัญหากันเยอะเหลือเกินมองไปข้างหน้าเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็ความท้าทายอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
เทคโนโลยีเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างของสหรัฐกับจีนอะไรพวกนี้ก็จะเป็น issue ที่การเลือกตั้งครั้งหน้านะครับในจริงๆแล้วก็อีกสักพักในช่วงปลายปีนี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม